นี่ครับ ผมกำลังถ่ายโปรครับ นี่คือโปรยิงทะลุครับ นี่ครับ สองคนนี้ครับ นี่ครับ เขาใช้สไน นี่ครับ นี่ครับ โปร เราจะตามโปรไปเลยนะครับ นี่ครับ เขายิงทะลุครับ แล้วนี่ครับอีกคนหนึ่ง ถือสไนเหมือนกันครับ
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม
นี่ครับ เราจะตามไปดูครับ ว่าโปรเขายิงอะไรกันครับ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวได้พาไปดู
มันอยู่ไหนครับ คุณใช่โปรมองไหมครับ นี่ครับ เราจะไปอีกตาหนึ่งนะครับ นี่ครับ เขายิงอะไรก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ สองคนครับ นี่ครับ เขาใช้โปรวิ่งครับ <laughs>
ตายครับ เขาเรียกว่าโปรเขาเรียกว่าซอมบี้ครับ
นี่ครับ แค่นี้แหละครับ